ก็อย่างที่เห็นกันเลยค่ะว่าทุกวันนี้นะมีโรคแปลกๆใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ ตัวปุ๋ยเองก็กลัวเหมือนกันแล้วก็พยายามหาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอาไว้ safety ตัวเองนะคะเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยอายุเข้าใกล้เลข3ขึ้นทุกทีแล้วก็ต้องดูแลร่างกายเป็นพิเศษเหมือนกันจนได้มาเจอกับนี่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นโคโค่สมายตรา S-Secret ตัวนี้เลยแล้วก็แนะนำไปหลายคนมากๆไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คนที่บ้านหรือว่าเพื่อนหรือว่าคนที่ปุ๋ยรักเนี่ยปุ๋ยจะแนะนำให้ทานน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นตัวนี้ทุกคนเลยหนึ่งเลยตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทุกคนแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงแน่นอนและที่สำคัญน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอย่างที่ทุกคนรู้จักกันเลยคือตัวนี้เขามีแต่ผลดีค่ะยิ่งทานไปแล้วเนี่ยคือมันเห็นตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเลยหนึ่งเลยในเรื่องของการขับถ่ายและสำหรับตัวนี้เขาช่วยบำรุงสมองด้วยกระดูกแข็งแรงผมแข็งแรงแล้วก็เรื่องของอาการผิดปกติทางผิวหนังตัวนี้ก็ช่วยเหมือนกันแล้วก็ทานง่ายนะคะแค่วันละ1เม็ดเท่านั้นเองสำหรับใครที่ต้องการดูแลร่างกายเหมือนปุ๋ยแบบนี้1เม็ดเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ทานก่อนอาหารหรือว่าตอนที่ท้องว่างได้เลยแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการควบคุมน้ำหนักไปในตัวด้วยนะคะก็สามารถทานวันละ2เม็ดได้เลยนะคะก่อนท้องว่างเหมือนกันนะคะทานคู่กับน้ำอุ่นเนี่ยยิ่งดีเลย อย่างที่บอกไปเลยค่ะประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันกระตุ้นการทำงานของสมองกระดูกแข็งแรงผมแข็งแรงค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยเขาเข้าไปช่วยกระจัดแบคทีเรียในร่างกายด้วยนะเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายบำรุงผิวพรรณไปในตัวปรับสมดุลฮอร์โมนค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวนี้ขับของเสียออกจากร่างกายด้วยและสามารถทานได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงเลยด้วยนะคะปุ๋ยก็อยากแนะนำสิ่งดีๆให้ทุกคนนะคะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจต้องรีบกันหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆแล้วก็ราคาดีๆรออยู่เยอะมากๆเลยเอาเป็นว่าใครที่สนใจเดี๋ยวปุ๋ยจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อนะคะแล้วก็โปรโมชั่นดีๆเอาไว้ด้านหลังคลิปแล้วกันเนาะดูคลิปให้จบอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะคะ